วันนี้นะครับจะมารีวิวการประกอบเตียง ของบริษัท M&A KY212S-32 นะครับ เป็นเตียง2ไก Fowler นะครับผม ตอนนี้แกะกล่องออกมาแล้วนะครับ อุปกรณ์ก็จะมี ตอนนี้เป็นเบาะนะครับ เอาเก็บไว้แยกไว้ก่อนนะครับ อุปกรณ์นะครับก็จะมีหัวเตียง ท้ายเตียงนะครับ จะรู้ได้ไงว่าเป็นหัวเตียงหรือท้ายเตียงนะครับ ให้ดูป้ายชื่อ ให้มันมีที่ใส่ป้ายชื่อนี่คือ เป็นอันนี้นะครับ เนี่ยนี่ก็จะเป็นท้ายเตียง อุปกรณ์ก็เขาจะแยกมาก็จะมีฐานล้อ นะครับ กับตัวของเตียงอีกทีหนึ่ง แล้วก็จะมีราวสไลด์นะครับราวสไลด์แล้วก็เสาน้ำเกลือ ตัวอุปกรณ์ที่เป็นน็อตนะครับ ที่เขาให้มานะครับ ก็จะมี น็อตสำหรับ ไว้ยึด ฐานล้อนะครับ ก็จะมีอยู่8ตัว ส่วนตัวนี้จะเป็นยึดกับราวสไลด์ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เอาไว้ยึดกับไกเตียงนะครับ และอุปกรณ์ก็มีพวกปัจจัยต่างๆ รวมถึงแหวนนะครับ ที่เราจะมาใช้กันนะครับผม ถ้ามีปัจจัยแบบนี้ก็จะไวขึ้น แต่ถ้าไม่มีก็ใช้ปัจจัยธรรมดาก็ใช้ได้นะครับ แต่จะช้าหน่อย เรียบร้อยไป1จุด โอ้ ไปเลย อันนี้ก็จะเป็นปัจแจ อ๋อ เป็น น็อตนะครับ ใส่กระถานล้อ แบบนี้นะครับ
อ่ะอย่างนี้เนาะ อย่างนี้อ่ะแล้วก็
มีทั้งหมดนะครับ ก็อยู่8ตัวพอดีตัวน็อตนะครับ
อย่างนี้ใส่ทั้งสี่มุมเลย
ของคู่ที่เป็นประแจ
เออทั้งคู่เลย
การประกอบเตียงก็ไม่ได้ยากนะครับ เพราะ รูกับน็อตให้มาค่อนข้างจะใช้งานได้สะดวกนะครับ ถ้าบางยี่ห้ออาจจะต้อง มีการทุบกันเล็กน้อย เราจะทำการใส่ราวสไลด์ ให้สังเกตท้ายเตียงก็จะเป็นมีที่จับนะครับ ก็จะเป็นมือหมุน เอาไว้ปรับหัวท้ายเตียง นะครับ หัวของราวสไลด์นะครับ ต้องใส่ให้ถูกนะครับ ไม่งั้นก็จะใส่ผิดด้านเนาะเดี๋ยวจะมีวิธีลองดูนะครับ วิธีการสังเกตนะครับ ว่าราวสไลด์จะอยู่ด้านไหนนะครับ อันนี้คือลักษณะเป็น ต้องอันนี้คือด้านท้ายนะครับ เมื่อเราดันไปด้านหน้านะครับกดดันหน่อยสิดันจับตัวไหนดันหัวจับหัวไว้ ก็จะดึงไปด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ คราวนี้เราจะดูว่ามันอยู่ด้านนอกหรือด้านในนะครับ ให้ดูปุ่มตรงนี้นะครับ ปุ่มตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะหันเข้าด้านในเตียงเสมอนะครับ ดังนั้นตัวราวสไลด์อันนี้ก็อยู่ทางซ้ายมือของผมนั่นเองนะครับ
ก็เราสอน เห็นไหม ใช่ผมดูดูดิโอเค
โอเค
นี่ครับ
จะมีน็อตอยู่ทั้งหมดอยู่2ตัวต่อข้างนะครับ ก็จะมีน็อตทั้งหมด4ตัวเป็นน็อตยาว ต่อไปนะครับก็จะเป็นการใส่หัวเตียงแล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ให้สังเกตที่ป้ายชื่อ อันนี้นะครับก็ไม่มีป้ายชื่ออะไรก็จะเป็นทางหัวเตียงนะครับ ใส่ทางด้านหัวเตียง ซึ่งสลักก็ไม่มีอะไรมากครับ สามารถสวมเข้าไปได้ทันทีนะครับ เพียงแต่ก่อนสวมนะครับ ให้ดันตัวนี้ขึ้นมานะครับ ให้ดันตัวนี้ขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ดันลงไปได้เลยนะครับ
เอาพี่ต้องก็ได้ ดาราแล้วก็
มีครับ
ก็ใส่ง่ายๆนะครับ กดเข้าไปให้แน่น แล้วก็ล็อก ส่วนของท้ายเตียงนะครับ ก็เหมือนกัน ดันสลักขึ้นเล็กน้อยก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ดันเข้าไป นะครับ ส่วนเบาะนะครับ เราจะดูตาม section ของเตียงนะครับ มีทั้งหมดอยู่4ตอนนะครับ ตอนที่1นะครับ ตอนที่2ตอนที่3ตอนที่4ตอนที่4จะหัวเตียงก็จะเป็นส่วนที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ฉะนั้นเวลาเราวางเบาะ ต้องวางเบาะตามไซส์ของขนาดเตียง ซึ่งเบาะก็จะมี4ตอนเช่นเดียวกันนะครับ1 2 3แล้วก็4นะครับ เตียงก็เสร็จสมบูรณ์พร้อมใช้งานแล้วครับผม